ระลาพันทันเต ปาทาคีเน
สาธุ
อ้าวเป็นสติมาที ยูทูบ ร้อยล้านวิวพันล้านวิวนะชายชายที่หมื่นล้านวิว
ฝากลูกฝากเต้าไปยาให้พ่อในเด้อ
นะอาริยะใจยะใจดีสมบัติ
ไปยาสะก้อนมาเดี๋ยวสิคุยกับปู
คุย มาคุยกัน
วันนี้สิคุยกับปูเรื่อง แนวทางงวดวันที่หนึ่ง ที่หนึ่งกันยายนเนี่ยพอท่านได้ไปฝากบอกให้ลูกให้หลานแน่จักหน่อย
ท่านเห็นบ่หรือว่าเรารู้สึก
โอ้นั่นบ่นั่นบ่
โอ้
เห็นเขาได้
โอ้งามเกิน
แนวทางวันที่หนึ่งนะคะพ่อแม่พี่น้อง
แน่นอนครับ
แปดเด้อ
แปดเจ็ดแปด
เจ็ดแปดเจ็ดแปด
โอ้เจ็ดแปดนาะครับเนาะ
เจ็ดแปดเจ็ดแปด
เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
งวดที่แล้วซื้อบักหลาย แปด
โอ้
ซื้อเจ็ดแปดบักหลายใบ
นี่
แปดนะคะเจ็ดแปดค่ะ
สามตัวเนี่ย
จุดไปถ่าลูกศิษย์ลูกหาว่าท่านว่าน่ะนะ
เจ็ดแปดจุดไปรอปูนา
จุดไปรอปูนา
เจ็ดแปดนะครับเจ็ดแปดกับหกแปด
สองแปดเจ็ดแปด
หกแปด
เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดครับเจ็ดแปดตัวเดียว
เจ็ดแปดได้สองตัวแค่นั้น
หกอยู่ไหน
หกเจ็ดแปดนะคะ
นะเพราะว่าเลขปูนามันสองเจ็ดแปดเนาะเอาเจ็ดสองแปดเนาะ
อืม
อ่า
อันนี้เจ็ดแปด
ใกล้ๆกันไงจังว่าใกล้ๆกันอยู่อะไรมันก็เป็นไปได้
เจ็ดแปดนะครับ
อะไรมันก็เป็นไปได้เด้อ
นะครับเจ็ดเจ็ดแปดมือนี่มากกราบไหว้ปูนี่นะครับเนาะ
ครับ
ขึ้นมานี่มันบ่แม่นบ่บ่ ไปจะต้อนรับวันนั้นเพิ่นอีหลีตัวเดียวว่าซั่นดอก นั่นเดี๋ยวว่าซั่นดอก
เจ็ดแปด
มีสองตัว
ไปซุ่มเอา
มีสองตัวบอกค่ะ
มีสองตัว มันจะให้เท่านั้น
นะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ
มันจะให้เท่านั้น
สองตัวเจ็ดแปดนะครับเจ็ดแปด
ผู้ใดซุ่มได้ก็ซุ่มเข้าไปแล้วทั้งนี้พ่อเพิ่นน่ะนะ
ซุ่มซุ่มเป็นซุ่มเอา
เพิ่นให้มากสั่นเอาเอายกลงมาผมดูพ่อ อันนี้เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
ลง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 วัดแปด
อันนี้อันผู้ใหญ่ผู้เขียนจุดไปทานลูกทาเต้าว่าซั่นว่าน่ะ เอาลูกเต้าสิมาหาก็ได้เจ็ดแปดเด้อ
ชัดเจนเนาะครับเนาะ
ข้างล่าง
ขาบทรายด้วยค่ะ เอฟ ซี เอาเดี๋ยวตั้งไว้กัน
ผู้ใดกล้องได้บอกพ่อพ่อพ่อเดียวสู้ไปหาเองเนาะ
ค่ะได้ค่อยๆค่อยๆก็ได้ค่อยๆ
ซุ่มทีละกล้องทีละกล้อง
เจ็ดแปด
หนาวเห็นไป
ค่ะ
แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ
แคปหน้าจอแล้วเอาพ่อสมัย
เจ็ดแปดนะครับสี่
อ่าอันนี้พ่อสมัยกับพ่อทองใสเยอะน้ำกันหรอก
เราจะทงใส่
อ่าพ่อทองใส
นคร
อันนี้พ่อพารวย
พารวย
อืมพ่อพารวยอ่าอันนี้สุพารวย
สุพารวย
อืมสุพารวยอันนั้นเจตู้พารวย
เอตู่กับปู่นาคมหาลาภ
เอออันนั้นสองช่องฝากช่องน้องแม่นี่เด้อข้าน้อยอ่าปู่นาคมหาลาภกดติดตามให้แน่ข้าน้อย
ตัวใดละปู่น่ะ
เจ็ดแปดลูก
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดเจ็ดแปด
เจ็ดแปดงามงามมีพอบนจุดไปถ่าลูกตาเต้าว่าสันว่านั่น
งามแน่ค่ะ
มาพอได้เป็นแนวทาง
กะกะอันกะตรงกันกับปู่เมื่อคืนนี่อยู่นี่เนาะ
อืมตรงกันอยู่ตรงกัน
แต่ว่าปู่ได้สามตัวเนาะ
อ่าได้สาม
ผู้ใดตัวใดค่ะ
พวกนี้มันไม่ต้องถาม
ก็ได้เจ็ดสองหกเจ็ดสองแปดแล้วลูก
หกเจ็ด
เจ็ดแปดนะคะได้งามค่ะงามแน่ค่ะ
เจ็ดแปดสองปู่ได้เจ็ดแปดสอง
ว่านั่นล่ะ
เอามาเอามาให้
สาย
เปิดซับ
มันสายสายเอาสาย
ด้วยค่ะ มันแนมบ่เห็น
เอาเดี๋ยว
อยู่ต่ำ
ตั้งเลยพ่อปู
ได้ได้ได้
มันบ่นิ่งไหม
เปิดซับผ้าด้วย
มันเป็นสาย
แนมเห็นบ่เนาะบาดนี้
โอ้ยอยู่ใส่ระบบสายตัวอาจารย์
เด้อค่ะ
ที่เขาได้กัน
เห็นบ่เห็นบ่
เห็นบ่เห็น
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอสิตั้งไว้เอา
ตั้งไว้รถว่า
อ๋อตั้งไว้แล้วเอา อ๋อ
เออคืออยู่บาดนี้
เออเอาเบิ่งดูบัดนี้เป็นจังได
เด้อค่ะเด้อ
อืมเออ
ใช่แม่บาดนี้เจ็ดแปดบาดนี้
เจ็ดแปด
สามช่องเลย
ครับผมห้าช่อง
เปิดซับผ้ารวยหน้าขี้ผ้ารวยเปิดซับหน้าขี้
อืม
ค่ะ
มีสองช่อง
โอปอวันนี้ช่องนี้โอปอ
โอปอพารวยทรัพย์นาคีครับผม
อืม
สี่ช่อง
นั่นแหละใกล้เคียงกันด้วยครับของลูกของเต้าของลูกของเต้าปู่คนบอกว่า อยากได้ดอกไม้เจ็ดสีไปไหว้พระธาตุพนมวันที่เก้าแปดอ่าเห็นบ่พอคือกันนั่นแหละ
ก็เจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดเลยเนาะ
บ่รู้แล้วบ่หมด
เจ็ดเจ็ดเป็นไหน
อ่าแล้วว่าแหละอะไรพอแรกว่าสิให้ไปวันที่เก้าหกก็เลยว่าวันที่เก้าหกลูกติดงานจะไปติดงานนี่อย่างอ่ะเพราะว่าบ่ได้รับงานใส่
ถูก
ก็เลยบ่ได้ไปใส่เออประกาศนี่แค่ในทุกช่องเด้อวันที่ยี่สิบเจ็ดปู่จะเดินทางไปวันเกิดแม่เวียง ที่กุเรือคำใครอยากจะไปให้มาหาปู่ตอนเช้าใช่เจ็ดแปดโมงเช้าคือกันแต่ว่าการเดินทางครั้งนั้นย่ำมื้อเช้าเขากินข้าวต้มอยู่ร้านถ้ำปูนาก่อนค่อยออกเดินทางไปพร้อมกันเด้จะว่าปู่บอกเด้ปู่บอกว่าทุกช่องเลยเด้นี่
ครับผม
วันที่ยี่สิบเจ็ดตอนเช้าให้มารวมตัวกันที่ร้านถ้ำปูนาคจะพาไปวันเกิดแม่เวียงเออทั้งกุดละคำอันนี้บอกแล้ว
ยี่สิบแปดต่อเลยปู
อ่าอ่าเมื่อนี้ก็ถือว่าดีใจได้มาหาได้มากราบคารวะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เห็นว่าลูกว่าเต่ามากก็เลยจุดแนวทางไว้ให้ตะกี้นี่ขันมาเนี่ยขันมีเหรียญนี่สิให้พ่อเพิ่นเรียกให้เบิ่งรถอันนี้เฮาบ่ได้มีเหรียญบ่มีของอหย่างมาเฮ็ดให้พ่อเพิ่นอ่ามื้อนี้ก็ถือว่าเออเอาทูบนี่ล่ะ
อ่านไพ่อ่านไพ่อ่านไพ่
ใครอยากมาหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์เด้อมาเสียคอต่อชะตาบูชาโชคหรือดูดวงอะไรต่างๆให้มาหาปู่เพิ่นอยู่ที่วัดเนี่ยก็บ่ วัดสว่าง
สว่าง
วัดสว่างมักค่า
อ่าวัดสว่างมัคคาอ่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 าอยู่ไสกันเลยว่า
ตำบลดอนหันอำเภอเมืองขอนแก่น
อ่าตำบลดอนหันอำเภอเมืองขอนแก่น
บ้านบ้านนี่ยังปู
ทางสิไปโกสุม
บ้านสว่าง
อ่าบ้านสว่าง
สว่างเด้อค่ะ
อ่าบ้านสว่างเด้อ
มันอยู่อยู่สว่างอยู่บนอยู่บนโคกสว่างกันสีสว่างกันสว่างกันหมด
นั่นล่ะมาหาพ่อเพิ่นได้เด้ออยู่นี่
อ่าเพิ่น
นะ
อยู่ไกลนี่วะ
มาอยู่ใกล้ๆนี่
ถ้าเป็นบุญบารมีก็พอได้นั่นกันไป
เออ
พอได้ว่า
อืมถ้าผู้ใดอยากมาหาพ่อเพิ่นมาได้เด้อมาเฮ็ดคือว่าเก่งหลายเก่งคักตะกี้โอ้ยมีแต่ผู้นำหาพ่อเพิ่นนะหนึ่งปีนี้เพิ่นก็ได้มาเขาอยู่ในเมืองก็ถือว่าดีปกติเลยสิอยู่ป่าแต่ปานนี้ก็สิไปหาป่าให้อยู่โยน <laughs> มักป่าเด้พอมักป่ามักถ้ำมักเหวสมัยตะกี้บุกป่าบุกลุยคุยถ้ำหาหยังน่ะหาแนวที่เขาเจ้ามากันนั่นแหละนะฮะ
ไปฮอดบนฮอดปีจิตอยู่บ่
พอที่จิตไปสู้หมองสู้แก่ไปพัดสู้หมองไปนอนที่ไหนไปนอนที่ไหนทำได้เหวนะมีความความโลภความอยากได้สมัยตะกี้เนาะซุมื้อนี้พอแล้ว
เอาแล้วบ่ไหว
แสวงหาโมกขธรรม
เออ
ไปทำไหนเขาตามมีตามเกิดเฮา
อืม
บุญบารมี
อืม
แต่ถ้าเราสิส่งเสริม
มา
ปู่ เอฟ ซี เบิกทรัพย์หน้าขี้ว่าอันบอกซื้อวัดซื้ออำเภอเลยจ้ะ
บ้านสว่าง วัดสว่างมัคคา
วัดสว่างมากาจดไว้เด้อค่ะ
ตำบลดอนหันอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นคันพี่น้องเดินทางมาจากขอนแก่นมาฮอดสามแยกท่าพระจะเลี้ยวซ้ายไปทางโกสุมพิสัย
หกกิโล
อ่าออกจากหันมานี่หกกิโล ท่านที่เลี้ยวเห็นไปประซุ้มประตูว่าวัดสว่างมัคคาอยู่ด้านขวามือ ครับก็หายูเทิร์นกลับมาหาพอพลเดอร์เข้ามาวันแรกเสียนประตูซุ้มงามๆแล้วก็เลี้ยวองค์พระประธานองค์ใหญ่นะเด่นสง่าอยู่นี่เนี่ยพี่น้องมาหาพอเพิ่นพอเพิ่นโอ้ยกูบ่อยากว่าหลายให้มาให้มาพิจารณาให้มาเบิ่งเอาเด้อเด้อ
อยู่วันนี้ก็บ่ได้แม่นบ่เป็นเจ้าอาวาสเพิ่นดอกเจ้าอาวาสเพิ่นอยู่พุ่น
เอออันนี้มาเป็นอ่าลูกวัด แต่ว่าเจ้าวัดก็คือลูกศิษย์นั่นบอกว่าอ่าเจ้าวัดวัดนี้ก็คือเป็นลูกศิษย์
เป็นเป็นผู้บริหารอยู่
เออนั่นล่ะเป็นลูกศิษย์
ได้รับตำแหน่งหยัง
เอาตำแหน่ง
อ่าพ่อเพิ่นบ่เอาตำแหน่งอะไรเพราะแก่แล้ว
ตำแหน่งหยังดอก
ไม่แฮะไม่ไม่เอาตำแหน่งอะไรนะ
เออเขาเจ้าสิบริหารทั้งหมดในประเทศไปของเพิ่น
อืมนั่นล่ะ
เออทางวัดว่าร่ามเฮาก็อยู่ไปเป็นลูกวัดลูกว่าเพิ่นไปทีละ
อืม
เออเพิ่นก็ได้นะครูบาอาจารย์ก็เป็นลูกวัดลูกว่าไป
บ่เอาหยังนะเนาะพอนะเอาแต่ศีลแต่ธรรมโมกธรรมนี่ล่ะ
แต่ทำไปทีละ
พอได้ช่วยลูกช่วยหลานเนาะพอเนาะ
มีไป
อืม
เออก็มีทีละสาเหตุก็ได้ก็บ่มีอย่างอื่นดอก
อืม
เนี่ยได้ก็ได้กันเรียนเออสู้เขาเราควรจังเกียรติจังบุญค่าสมัยแต่ก่อนเขาดี
ผู้หัดเฮียนสู่ขวัญน่ะ
เออ
กะนำพอเพิ่นนี่แหละเป็นผู้หัดให้ได้สู่ขวัญ
สู้ขวัญผัว
อ่าขวัญผัวขวัญเมีย
อืม
อ่าไปทหารแต่งงอกแต่งงานขึ้นบ้านไม่ปูได้ตำนานไม่มีพอนี่เบ้อตอนนั้นเลย สีสีสุภสวัสดีมือจงมีแก่ฝูงกาทั้งหลายหมดนั่นน่ะทั้งนรเทพอนาคุเทพบุตรเทพยุดายินพรหมยมราชา
ไปเล่าแหล่ฟัง
พอนี่
อันนี้มนต์นี่นิมนต์แหล่
แลสุดยอดเลยนี่
นิมนต์แหล่นิมนต์แหล่ก็นิมนต์แหล่ให้ลูกศิษย์ลูก
อันนี้นิมนต์เนี่ยปู่
เอาแลพ่อให้ลูกให้หลานเจ้าหน่อยนะพ่อเอาผ่านเปล่าเออเอา
หาฟัง ไอเอาออกยูทูบ ออกยูทูบ ออก ยูทูบ ออกเลย
บ่ได้
ออกยูทูบ
โอ้ยข้างหลายอีพ่อน่ะ
ออกเลยออกยูทูบ เลยเอานิมนต์นิมนต์
เออ
เอาเอาแล้วแล้วเรื่องโควิดกันเลย
เอา
เอาแล้วแต่พ่อ
ออนไลน์ไว้จะบอกตั้งไว้จะบอกไอ้
เออ
แจ้งตั้งเองนั่นไปเลยไอ้
ขออนุญาตครับ
นั่นบอก
นี่แล้วเรื่องโควิดผมก็บาดเออ
บอก
เอาแล้วแต่พ่อเนี่ย
ว่าเขาก็ละว่าไปซะเนาะ
เอา เอาเอาเอา
เนาะ นี่
โอ้นิมนต์ละบัด สิได้ฟังอาจารย์แล้วแล้ว
นาง อ้าวฟังเด้อพี่น้องดอกพ่อแม่ดอกทั้งหลายกับทั้งหญิงทั้งชายโคสุคนเมิดเสียน ฟังคดีจันเชียดอกมีมาดอกไหลแบบแม่เอ้ยฟังแต่เสียงกาไว้ดอกใจเจ้าเห็นตอง ขอให้พวกพี่น้องได้ฟังก่อนตอนทะเลง ฟังว่าจากของฉันสิว่าไปตามเรื่อง ทุกมือนี่เด้อเฮาพากันต่างในใจจะไหววันเด้อแม่เด้อพวกหมู่โลกนั่นแม่จังแม่นหลายกาดอนนะเฮานั่นจงระวัง สิไปเหนือและไปใต้ตะวันตกตะวันออกระวังแน่เด้อพวกโควิดดอกใหญ่หน่อยดอกมากวนบ้านอยู่บ่เศร้า ขอเตือนพวกหมู่เจ้าระวังแน่ใจอย่าจนจองจงคิดเด้อให้พากันคิดจะได้มีทั้งเวียนรักษาเอาตนไว้มีใช้เป็นประมาอย่าประมาณละธาตุของโลกสิมาใกล้เอาได้เอง แม่นห่างไกลได้อยู่
สา
บ
ธุ
นก็หน่อยบ
ข้างหน้า
ฟังว่าจากของฉันสิกล่าวไปดอกพ่อหูบ่ล้มคู่เพิ่นว่าไว้ว่าโลกาสิไหววันมันสิหอดแล้วนั่นดอกจันจอดอกงอมือตั้งแต่ก่อนเพิ่นว่ายักษ์โคโนหายโตใหญ่ท่อภูเขาสิลงหากินคนทั่วจักรวาลนี้ต่อมามีแนวเสือไว้รัดหน่อยให้ยิงดอกพาโล
นสา ธุสาธุสาธุว่า
คือโควิดในทินตาเฮาบ่เห็นหูคิดเบิ่งดูยามมันเคลื่อนไปหาคนบ่หูเมื่อเกินว่าเล็กเอาเหลือไปนำความปากเว้านำลายฟงจงละวัง นอกกว่านั้นหายใจทั้งจมูกหาผ้าปิดห่อไว้ดอกกันไว้บ่แพ้ปาย ทั้งโลกาถือว่าโรคร้ายสิมาแทรกกินโค โอ้โอ้โอ้ในบนดินเมืองมนุษย์โลดวนวายดอกเอาหาย ตัวกระโพดทำนายเพิ่นว่าไว้ดอกจวนจอมอเมียนว่าโลกาเฮาเสียสิ้นสิเหลือไว้ดอกสามห่มโพสี ไผผู้มีบุญหลายจังสิถึงดอกห่มผัวดอกสามต้นแนวทองเอาไว้ดอกคาถากันไว้แน่จำให้ดีเด้อพ่อจำให้ดีเด้อแม่ขั้นผู้ใดจำได้พระคาถานี้สิปลอดโลกโลคา ว่ามลิสะมลิสาว่าสันว่าสามที่ว่าพวกมารหมูใจบาปสูนั้นมาอยู่บนโลกาใดดอกจังใด ขั้นไผใดคาถาดีพวกโลคากาสิสิ้นดอกตายบ่เหลือหลอขอแถวจำเอาท่องสาธยายไว้ อย่าได้พากันถิ่มหมดแผ่นดินสิได้เสือนลามสวมมนุษย์โลกไตสิสอนเชิญ โคนสู่